โอ้
ไปพี่จับให้นะ
ระวังหัวชนข้างบนนะ
พี่ นั่ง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 สนุกไหม
ระวังหัวชนนะเออ
ลงนั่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 งแล้วก็ไปเลย
ลงมาเลย โอ้โห นี่ทางนี้ก็ขึ้นได้นะนี่โอ้โห ทางนี้ทางวิบาก
อันนี้ขึ้นได้นะเอวาอ๋อ
เอวาไม่น่าจะขึ้นได้เอวายังไม่มีความสามารถ
ไป
อยากขึ้นเหรอ
เอาขึ้นไปไปเดี๋ยวพี่อุ้มไปถ้าขึ้นไม่ได้เดี๋ยวพี่จับพี่จับขึ้นตรงนี้ ไป
ขึ้นบันไดดีฝ่าเอวาขึ้นบันไดมาเร็ว
เอวา
โอ้ยสนุกใหญ่สนุกใหญ่ ขึ้นบันไดขึ้นบันได
เอวาขึ้นบันไดมา
มาไหมชวนเพื่อนมาขึ้นบันไดเร็วมาเล่นสไลเดอร์กันเร็วนี่ เอวาชวนเพื่อนมาเล่นเร็ว
เราจะบอกอะไรให้
นี่มาแล้วมีเพื่อนมาแล้ว
จับมือกันสไลเดอร์
นี่เล่นอันบนเลยอันสูงนี่
มาเอวามาจับมือกันสไลเดอร์มาอย่าเพิ่งจับพี่รอเอวาก่อน ให้ลงไปก่อนนะอย่าเพิ่งไปก่อนมาเอวา
เออ
เอวาตามหลังพี่เอ๋ย เอวาตามหลังพี่เอ๋ยตามหลังพี่เอ๋ย ตามหลังพี่เอ๋ยว้าย
โอ้ยเอาหัวชนอีกแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บก้มลง
ต่อหลังเลยต่อหลังเลยต่อหลัง
ไป หนึ่งสองสาม
ทำขาดีๆเอวา ลงผิดเลยน้องอิด
สนุกไหม
ลงผิดท่าไปหน่อย
สนุกไหม สนุกไหม ไม่เอวาลงลงลง ลงมาลงมานี่มา ลงลง
มาขึ้นมาใหม่ขึ้นมาใหม่ไม่เจ็บใช่ไหม ขึ้นทางนู้นลูกเอวา
เอวาขึ้นทางนู้น
เอวาขึ้นทางนี้ไม่ได้
ขึ้นทางสไลเดอร์
นี่ทางขึ้นทางบันไดนี่
พี่จะรักให้แบะไหม จะรักให้แบะ
นี่ขึ้นมานี่บันไดนี่
เอวาบันไดขึ้นบันได
นี่ขึ้นบันไดนี่
แล้วจะรักให้แบะ
ขึ้นมาเลย
ไป
โอ้โห
ฉันไปดูเอง
เจ๊ไปดูเองขึ้นมาไปเลย
ฉันไปดูเองเอวามาพี่มาแล้ว
วางหัวนะไอ้วา
พี่ก้มหัวก้มหัว
เดี๋ยวหัวโป๊กเหมือนเดิมนะนี่นี่นี่เหล็กเนี่ย ไอ้วานั่งให้ถูกนั่งให้ถูกท่านะ
ไป หนึ่งสองสามไป
เดี๋ยวไอ้วานั่งให้ถูกท่าก่อน
พี่จับเดี๋ยว นั่งนั่งนั่งไอ้วานั่ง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 เลย
นั่งให้ถูกท่านะ
นั่งแล้วก็สไลด์ไปสไลด์ไป
เดี๋ยวพี่เอ๋ยไปก่อน
เอวา หนึ่งสองสามพี่เอ๋ยไปเลยไป
วู้ไอ้วานั่ง วู้โอ้ เอวา
สนุกไหมเอวา
เอวา
ไม่เจ็บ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 เอวาไม่เจ็บ
หัว
ไม่เจ็บไม่เจ็บ ไม่เจ็บหัวโขกเลย ไม่เจ็บไม่เจ็บ
อ่ะแสงเท้าก่อนแสงเท้าก่อนเท้าหลุดแล้วลูก
เอวาไม่เจ็บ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 อ่ะรองเท้า มาตับไปแล้วหนึ่งไหมไปแล้วอันนี้ไหม
แสงเท้าก่อน
มาใส่รองเท้า